สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม นะฮะดูด้านหลังครับห่อฝรั่งครับ ช่วงนี้ ห่อไม่เสร็จสักที งานเยอะเหลือเกินคลิปนี้ผมจะเพื่อนมาดูครับว่า ถ้าเราทำฝรั่งกิมจูเนี่ย เราจะเจอศัตรูพืชอะไรบ้าง แล้วศัตรูที่เราเจอเนี่ย เราจะทำยังไง ถ้าเราไม่ใช้สารเคมี สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำ ฝรั่งกิมจูเนี่ยเป็นพืชแรกของสวนทำตั้งแต่ปี 59 ครับ ซึ่งต้นก็ดูฮะยังไม่โละยังไม่ทำสาวสักทีเลย เพราะว่าเขายังให้ผลผลิต วันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มห่อครับ หลังจากที่ห่างหายมานาน มาดูครับศัตรูที่ผมเจอมีอะไรบ้างที่ผมนึกถึง แล้วก็จะทำคลิปให้ดูส่วนถ้าผมนึกไม่ถึงยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าตัวนี้ทำยังไงแบบไหนยังไงเพราะว่าผมไม่ได้ใช้สารเคมีเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม ตรงนี้นะฮะเพิ่งห่อถึงครึ่งเดียวเอง ฝั่งนี้ยังไม่ห่อจะห่อวันนี้ อันนี้มาดูครับ ศัตรูที่เราเจอส่วนใหญ่เลยตั้งแต่เราปลูกมาที่เราเจอก็จะเป็นอย่างแรกคือไส้เดือนฝอย ไส้เดือนฝอยเนี่ย มันจะเจอกับพื้นที่ที่มันแฉะมากๆ ชื้นมากๆ ตรงนั้นก็ใช้พวก โดโลไมต์หว่าน แล้วก็ปลูก ผมจะทำแค่นั้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมเจอแค่2ต้นเอง
พระมหาเถระที่
ตัวนั้นผมก็จะไม่รู้นะ
เดิน
ผมใช้แค่นั้นก็เอาอยู่ต่อมาที่เราเจอเลยก็คือ
เดิน ความ เมตตา
เพื่อนๆกังวลที่สุดเหมือนผมเมื่อก่อน เดี๋ยวผมให้ดูนะ
ครู
ดูสภาพฮะเนี่ย
ธีรวัฒน์
แหว่งแหว่งแบบนี้
เลขาธิการส
แหว่งแหว่งอย่างนี้
ช ห้วยราช
นี่ฮะ ดูใบไม่สวยแหว่งแหว่งเนี่ย อันนี้แน่นอนครับ
และ
มันเป็นแมลงกินใบไอตัวแมลงที่
ในวัด
เป็นแมลงปีกแข็ง สีเหลืองเหลืองเขียวเขียวตัวเล็กๆอ่ะ ของผมเจอตัวแบบนั้นครับ พวกแมลงกินใบเนี่ย เยอะ ยิ่งต้นเล็กๆ ยิ่งเราเจอเนี่ย เมื่อก่อนผมกังวลมากครับ ผมกลัวที่สุดเลยคือแมลงกินใบ
ความรู้ความสามารถวิสัยทัศน์
คือผมใช้พวกน้ำหมักแบบไหนยังไงก็
การสนอง
เอาไม่อยู่กับไอ้แมลงกินใบสักทีเลยฮะ
ให้แก่
ผมก็เลย
ห้วยราช
ถามเพื่อนดู เขาตอบผมมาได้แบบ ไม่น่ารักเลย
ยังกำลัง
เขาบอกว่าเราขายลูกนะ เราไม่ได้ขายใบ โอ้โห พูดมาแบบนี้ผมก็อึ้งไปสักพักหนึ่งก็เลยนึกได้ก็จริง
ก็จัดขึ้น
เพราะว่าแมลงกินใบเนี่ย
ขนาด
มันไม่ได้มาทำให้ลูกฝรั่งเราบิดเบี้ยวขี้ริ้วขี้เหร่ คือ
นั้น
เราจะห่วงแค่ว่าจำนวนใบมันน้อย แต่อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยตัดแต่งกิ่งฝรั่งเวอร์เลยนะครับ ตัดแต่งจนแบบ
คุณเดิม
มากกว่าแมลงกินใบอีก คือถ้าเป็นผมคือผมนะแมลงกินใบเนี่ยผมปล่อย ผมไม่ได้สนใจหรอกครับ ให้เขากินไปเถอะ กินเสร็จเขาก็บินไป เพราะว่าฝรั่งเนี่ยออกผลิใบมาเร็วครับ ซึ่งมันแทบไม่มีผลกับลูกฝรั่ง ดังนั้นถ้าเจอแมลงกินใบ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปใส่ใจครับ น้ำหมักตัวไหนผมก็ยังไม่เคยเอาเขาอยู่ ดังนั้นก็ปล่อยเขากินไปเลย เราก็ห่อฝรั่งปกติ แค่นั้นนะครับ ต่อมา แมลงวันทอง หลายๆคนก็ถามผมว่าจริงไหมครับเขาบอกว่าแมลงวันทองเนี่ย เจาะตั้งแต่ฝรั่งยังออกดอกไม่จริงครับจากประสบการณ์นะผมบอกแบบไม่ลังเลเลยไม่จริงครับเอามาดูของผมเนี่ยไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยใหญ่เกินห่อแล้วแต่ผมก็จะห่ออยู่เพราะแมลงวันทองยังไม่เจาะ ถ้าแมลงวันทองเจาะเป็นยังไงมันจะดูไปเหลืองๆฮะนั่นน่ะใช่เลยแต่แบบนี้ไม่ใช่ ก็คือถ้าแมลงวันทองเนี่ยเขาจะมาวางไข่ได้ก็ต่อเมื่อฝรั่งกิมจูแล้วเนี่ยหรือฝรั่งตัวอื่นก็เหมือนกันครับ ที่ผิวเขาบางแล้วคือลูกเขาใหญ่หน่อยเนี่ยเขาสามารถเจาะไปวางไข่ได้ ถ้ายังเล็กๆอยู่เนี่ยแบบเนี้ย ห่อไปเลยครับไม่เป็นไรแมลงวันทองยังไม่มาจัดการหรอกครับ แค่นั้นนะครับคือห่อให้เร็วปัญหาแมลงวันทองก็จะจบแต่จะมีอีกกรณีหนึ่งครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ห่อแล้ว นี่ สีแบบนี้คือแมลงวันทองห่อแล้วนะครับอ่ะโอ้ยห่อเจาะเห็นไหมต่างกันเลยนะครับด้านบนเนี่ยแมลงวันทองจัดการแล้วแต่ด้านล่างยัง เนี่ยฮะสีจะต่างกันเลยฮะมันจะดูเหลืองนวลๆเนี่ยคือใช่แมลงวันทองจัดการแล้วแน่นอนแต่ถ้าสีเขียวเข้มอยู่ห่อไปเลยครับไม่เป็นไร นะเดี๋ยวพามาดูฝั่งที่ห่อแล้วช่วงนี้ใบจะดูเหลืองๆเพราะฝนมันตกบ่อย จะต้องเติมปุ๋ยยูเรียบวกด้วยนะครับช่วงนี้ เหตุผลหนึ่งที่เวลาเราห่อฝรั่งเสร็จแล้ว มันก็ไม่เห็นนะก็ผมห่อกระดาษทับไปแล้ว ก็คือเวลาเราห่อถุงพลาสติกเสร็จเนี่ยอ่ะผมเด็ดมาลูกหนึ่งแล้วกัน เวลาเราห่อถุงพลาสติกเสร็จเนี่ย ทีนี้ถุงพลาสติกเขามาติดอยู่กับ ตัวลูกฝรั่งเลยเนี่ยมันติดกันเลยเนี่ยตรงนั้น ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่แมลงวันทองเจาะไปวางไข่ได้ดังนั้นเวลาเพื่อนๆห่อเสร็จเพื่อนๆดึงก้นถุงอย่าให้ถุงมันติดกับตัว ลูกฝรั่งเลยแค่นั้นนะฮะแมลงวันทองก็จะ ไม่มารบกวนใจเลยมาดูครับ อีกสาเหตุหนึ่ง อันนี้หลักๆเลยนะครับ ก็คือเพลี้ยแป้ง ปลูกฝรั่งกับเพลี้ยแป้งเป็นของคู่กันครับ ไม่ต้องกังวลหรอกครับมันมาจากมดครับ ตรงนี้หลายคนก็เห็นแย้งจากผมนะเยอะเลย คือเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีความคิดที่ว่า เพื่อนๆต้องลองถอยมา1ก้าวอ่ะนี่ผมปลูกมาตั้งแต่ปี59เนาะ แต่ผมไม่มีเพลี้ยเลย เพราะสาเหตุเดียวครับก็คือมด เพราะว่ามดกับเพลี้ยเนี่ยเขาพึ่งพาอาศัยกันครับ เพลี้ยมันมีอยู่แล้วมดก็จะคาบเขาขึ้นมามาดูดน้ำเลี้ยงจากนั้นมดมันก็ไปดูดต่อจากตัวเพลี้ยอีกทีนึงไม่รู้เขาดูดอะไรเห็นมันดูดที่ก้นน่ะ แค่นั้นนะครับก็ไปดูวงจรชีวิตเขาดูถ้าเรากำจัดมดได้หมดปัญหาเพลี้ยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะกำจัดมดยังไงเพื่อนพิมพ์คำว่าวิธีกำจัดมดแล้วก็วรรคสวนกิตติธราใน ช่อง YouTube มันก็จะขึ้นมาที่ผมทำให้ดูแต่วิธีที่ผมทำเนี่ยผมทำให้ดูคือผมโรยแต่เพื่อนๆหลายๆคนแบบอยากทำอินทรีย์จ๋าอยากทำแบบปลอดสารไม่อยากให้สารเคมีเหล่านั้นมันหล่นอยู่ก็ไปวางสิ่งที่ผมพาดูในคลิปน่ะวางบนกระดาษบนภาชนะได้ครับเขาจะไม่ตกลงสู่พื้นเพราะว่าถ้าเพื่อนๆกำจัดมดจัดการมดได้เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะมีเพลี้ยแป้งไหมไม่มีเลยครับเพราะปัญหาใหญ่คือพวกเพลี้ยแป้งนี่แหละเวลาปลูกฝรั่ง แค่นั้นเลยครับหลักๆที่เจอก็3ตัวเนี่ยฮะถ้าผมนึกไม่ถึงตัวไหนยังไงเพื่อนๆเจอก็ลองคอมเมนต์มาถามดูนะถ้าตัวนั้นนะผมเคยเจอผมก็จะบอกทำคลิปให้ดูเลยแต่ถ้าตัวนั้นเนี่ยผมไม่เคยเจอผมก็บอกตรงผมไม่เคยเจอเลยครับพี่ตัวนี้ อย่างนั้นเลยไม่ต้องหลอกกันหรอกเพราะว่าปัญหาแต่ละที่แตกต่างกันครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นพื้นดิน ดินที่ปลูก เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดูครับดินก้นสระดินเหนียวดินทรายที่ผมเคยเจอนะลูกฝรั่งก็จะแตกต่างกันปัญหาก็จะแตกต่างกันเพราะผมก็แก้ปัญหาเพื่อนๆผมหลายคนอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดู ปัญหาหลักๆที่เราทำฝรั่งที่ผมเจอนะ ไส้เดือนฝอยผมเจอน้อยมาก ก็อย่างว่าเลยครับผมใช้แค่โดโลไมต์หว่าน แล้วต่อมาก็ แมลงกินใบ ผมก็ไม่ได้แคร์เขาครับปล่อยไปเลยเพราะว่า เพื่อนๆหลายคนกังวลครับใบมันน้อยแต่ผมเห็นเพื่อนหลายๆคนนี่ตัดแต่งกิ่งเวอร์เลยนะครับมากกว่าแมลงกินใบอีกไม่ต้องห่วงครับใบเขาออกมาเยอะมันทันสำหรับฝรั่งสังเคราะห์แสงได้ในส่วนตรงนี้ ก็สามารถปล่อยไปได้ไม่ต้องไปสนใจแมลงกินใบ ต่อมาก็เพลี้ยแป้งที่เราเจอกันบ่อยๆกำจัดมดครับแค่นั้นเลย เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็จะใช้ผงซักฟอกมั่งละน้ำยาล้างจานมั่งไปฉีดตัวเพลี้ยให้เขาตาย มันก็มาอีกเลยครับเพราะมดมันคาบขึ้นมา แค่นั้นเลยกำจัดมดจบปัญหา แค่นั้นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับเพื่อนๆคนใดทำฝรั่งกิมจูอยู่ เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้หรือ จังหวัดใกล้เคียงผมอยู่บุรีรัมย์นะครับ ถ้าอยากได้ต้นพันธุ์จากสวนจากที่ผมหามาเนี่ยคอมเมนต์ถามได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปเพราะว่าอย่างที่ผมปลูกเนี่ย ครึ่งหนึ่งผมไม่ได้ปลูกผมลงไผ่ไปแล้วเพราะว่าต้นพันธุ์ที่ผมเอามาจาก2แหล่งอะอีกแหล่งหนึ่งมันไม่ work ดังนั้นต้นพันธุ์เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆดูด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ